สวัสดีค่ะ ชื่ออิงค่ะ วันนี้จะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะ แต่งหน้าแนวไหนเหรอ แนวไหนดีอะแนวเราละกัน แต่งหน้าแนวเรา
เริ่มแรกนะครับวันนี้เราจะแต่งหน้าลิงกัน ลิงภาษาอังกฤษคือ monkey ชิมแปนซีอุรังอุตัง เริ่มแรกเราจะมาลงรองพื้นกัน แป้งครับ กลิ้งๆไป ตบหน่อย
อย่างหนึ่งที่เราจะชอบใช้มากเลยก็คือไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์ที่จิจะใช้จะเป็นตัวนี้นะคะ มันจะทำให้หน้าของเราดูวาวนะคะ แล้วก็สดใส ก็อย่างหนึ่งที่ดีมากก็คือเอาไฮไลท์เนี่ยแหละค่ะทาตรงเปลือกตาด้วย มันจะทำให้ตาเราอะโตมากขึ้น คือจิเป็นคนชอบใช้ของประยุกต์นะคะ เพราะว่าบางอย่างอะมันอาจจะมีไว้สำหรับทำอีกอย่างหนึ่งแต่เราเอามาประยุกต์ใช้เองว่ามันก็ทำตรงนี้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ได้ประโยชน์ดีสวยเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องซื้อของหลายอย่างหลายชิ้น คิ้วนะคะจะเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้ว เราก็เลยจะเติมตรงส่วนที่มันขาดไปเฉยๆนะคะ ไม่ต้องแบบไปตีกรอบมันจนแบบว่าจะประกวดนางงามหรือแบบนางนพมาศอะไรอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ขวดใช่ไหมคะ หนูชื่อจีนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือได้ภารกิจลองดีมาจะให้มาเรียนเอฟเฟกต์อะค่ะแต่งหน้าเอฟเฟกต์เพราะว่าหนูได้ภารกิจจะต้องไปแต่งหน้าที่กองถ่ายกองละคร ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าจะต้องแต่งยังไงอะค่ะ ก็เลยอยากรู้ว่าพื้นฐานการแต่งหน้าเอฟเฟกต์มีอะไรบ้าง เพราะว่าหนูจะได้เอาไป ประยุกต์ใช้ค่ะ
โอเคทีนี้หนูมีพื้นฐานเรื่องเรียนแต่งหน้ามาแล้ว
มีพื้นฐานค่ะเพราะว่าก็เรียนมา
โอเคง่ายมากงั้นทีนี้มันจากพื้นฐานเดิม เวลาเรียนสวยงามไม่รู้ เรียนมายังไงแต่ว่ามันอันนี้คือโครงที่หนึ่งกะโหลก กระดูกอยู่ข้างในแล้วก็มันประกอบด้วย เลือดเนื้อปล่องไขมันอะไรก็ตามที่มันจะคลุมออกมาก็คือเป็นหนึ่งหน้าเวลาจะแต่งสวยงามหนูก็จะแต่งคือ ต้องรู้ว่าเราต้องแต่งอะไรใช่ไหมอันที่หนึ่ง ผิว
ค่ะ
ใช่ไหมผิวใบหน้าและคออันที่สอง จมูก แล้วก็ต่อมาคือคิ้วตาแก้มปากแต่งให้ครบก็ถือว่าแต่งหน้าได้แล้วทีนี้จะแต่งแบบไหนมันอยู่ที่ได้รับโจทย์อะไรมาแล้วก็ตอบโจทย์ให้ตรง ทีนี้พอเป็นเอฟเฟกต์เนี่ยกลับมาที่เดิม พยายาม จำลองหัวกะโหลกเนี่ยให้ปรากฏบนหน้า
อืม
All day, yes, try out, try out, okay.